สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดีฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผา ผักกาแก้วหอมระรื่น ชื่นฤทัยอันลานา นายนา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาของเราได้จัดกิจกรรมดีๆขึ้นก็คือการบายศรีสู่ขวัญนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ซึ่งเราว่างเว้นไม่ได้ทำมา 2 ปีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่เราจัดอย่างยิ่งใหญ่ และได้ผู้เชี่ยวชาญจากวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ มาทำพิธีให้ในวันนี้ ซึ่งท่านเป็นศิษย์เก่าของเรานั่นเองนะคะ กิจกรรมในวันนี้เราต้องการที่จะรับขวัญนักศึกษาใหม่ ให้รู้สึกว่ามีความอบอุ่นประทับใจ และมีความมุ่งมั่นที่จะตั้งใจเรียนให้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตที่ดีในอนาคตของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาสืบไป
กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อที่จะรับขวัญนักศึกษาใหม่ ก็คือนักศึกษาชั้นปีที่ 1 เป็นการต้อนรับนักศึกษาใหม่นะคะที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย ก็ขอให้นักศึกษาชั้นปีที่ 1 ทุกคนนะคะ ตั้งใจเล่าเรียนให้สำเร็จการศึกษา และก็ให้ดำรงตนให้เป็นไปตามอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย คือเป็นคนดีมีทักษะชีวิต มีจิตสาธารณะค่ะ และก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ลมมันโกรกลมมันกลมลมมันโกรกจะโยโลกไม่แคบฟังเสียงแหบหวนหวาน พาตับซ้อน
เป็นเกียรติในการเข้าร่วมโครงการสืบสานบายศรีสู่ขวัญของนักศึกษาชั้นปีที่1นะคะ หนูมีความรู้สึกดีใจเป็นเกียรติมากๆค่ะ เพราะโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับนักศึกษาชั้นปีที่1ทำให้หนูนะคะ ได้รู้เกี่ยวกับรั้วของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลามากขึ้นค่ะ แล้วก็หนูจะพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นบัณฑิตที่ดีของสถาบันราชภัฏสงขลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในฐานะนักศึกษาปีหนึ่งนะครับ เป็นตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรม สืบสานศิลป์บายศรีสู่ขวัญนะครับ ผมจะนำสิ่งเหล่านี้นะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และเป็นต้นแบบที่ดีนะครับ ให้กับนักศึกษาปีหนึ่งทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
หนูรู้สึกยินดีและตื้นตันเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมบายศรีในวันนี้ค่ะ และหนูก็จะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปพัฒนาชุมชนและก็ท้องถิ่นค่ะ